สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บ กูสเบอร์รี่กันจ้ะ ลูกมันไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่าอากาศมันแห้งแล้งเนาะ มันร้อนมันจ้ะ มันร้อนมัน เก็บ สองมือถึงจะได้พี่น้อง มือเดียวไม่ได้น้ำตำ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบ นิดหนึ่ง ลุงถามว่าเธอพูดคนเดียวเหรอ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดหนึ่งจ้ะ เนาะ มันมันเจ็บเก็บยากพี่น้องมันเจ็บ น้ำตำวันนี้ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแรงๆเมื่อเช้านี่ แรงมาตั้งหลายวันจนเหี่ยวดอกไม้เหี่ยวฉันจะปล่อยทิ้งละ ก็เลยว่าโอ้ยดีตกมาวันนี้เนาะ ฉันตัดกิ่งมันไปนะตรงนี้มันหนามากมองไม่เห็นลูกเลยตัดเอากิ่งไปเก็บแต่สองกำมังนะโอริช่วยเนาะเดี๋ยวฉันจะ ให้ดูจ้ะ เดี๋ยวฉันให้ดู มันอยู่ใต้ใบไม่เห็นดอกตอนเก็บเนาะยาก ยากจ้ะ ลูกไม่ใหญ่ก็ ไม่เป็นไร เนาะ เดี๋ยวก็ไปเด็ดควันล่างแช่แข็งกับ ใส่ขวดต้มไว้จ้ะ เนาะ ใส่ขวดไว้ ใส่เสื้อแขนยาวแต่ว่ามันก็ตำนิ้วคือกันคือเก่าเลยเนาะ <laughs> มันไม่ตำแขนตำนิ้ว เก็บให้ดูนิดหนึ่งพี่น้อง ดกมาก ดกมากจ้ะ มาพาไปดู ไม่รู้จะเก็บตรงไหนเนาะ โอลิเก็บข้างบนบางๆแล้วเนาะ ไม่ดกแล้ว มันอยู่ใต้ใบ เก็บไม่สนุกดอกพี่น้อง น้ำด้วย <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำมันแหลมขนาดไหน ดูน้ำมัน น้ำมันแหลมมาก ดูมันหล่อนหลายพี่น้องดูมันหล่น ปีที่แล้วนี่ก็ไม่ได้เนาะปีที่แล้วนี่ก็หล่นหมดเนาะหล่นเนาะหล่นเดดด้วย อืม เนาะ หล่นเดดเลยล่วงด้วย แล้วพาไปดูใต้ต้นมันพี่น้อง เก็บให้ดูนิดนึงน้ำตำ <laughs> ลม มันจะตกอีกหรอวะฝนถ้ามาอีกรอบก็จะดีพี่น้องจะได้พอเนาะมันยังไม่พอนะนี่มันแห้งมาก เปียกนิดเดียวเองขนาดตกแรงอยู่ มันแห้งมานานน่ะเนาะ เราไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังใต้ต้น ดก ดกมาก แต่ลูกก็เล็กนิดเดียว ไม่รู้จะเก็บยังไงพี่น้อง ฉันว่าจะปล่อยทิ้งอยู่ฝนไม่ตก ปล่อยผักผลไม้ทิ้งไม่รดน้ำเอาพี่น้องน้ำแพง ไม่รู้จะเก็บตรงไหน ไม่รู้จะเก็บตรงไหนน้ำน้ำ ตรงนี้ก็น้อยเนาะมีแต่ลูกน้อยๆเนาะ ว่านิดเดียว ลูกนิดเดียวโอ้จะเห็นไหมล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ ถ่ายย้อนแสงนี่ ใช้ช้อนแสง มันก็ยังไม่สุกเนาะ เหม็นขี้หมาขี้แมว เพื่อนบ้านเลี้ยงหมา แล้วเขาก็เอาหมามาปล่อยในสวนสวนเขาน่ะสวนข้างๆอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นล่างเนาะติดดินช่างมันเนาะ โอ้ น้ำตำ เสียงนกเต็มเลยเนาะ จะเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ก็ไม่ได้พี่น้องเพราะมันไม่มีลูกใหญ่ <laughs> มันลูกน้อยหมดเลยเนาะ โอ้ยไปทางไหนล่ะมือสอดไม่ได้ <sighs> ก็แหละพี่น้อง ข้างล่างรกๆเนาะ หล่นหลายเนาะเสียดายเนาะ ยังไม่สุกก็มี เนาะ จ้าเดี๋ยวไปดูว่าเก็บได้หลายแค่ไหนแล้ว เก็บมาแล้วผลไม้เนาะ เก็บยังไม่เสร็จดอกพี่น้องมันดกดก เนาะที่ร่วงก็มันตากแดดจ้ะมันอยู่ข้างบนพวกข้างล่างก็ดูดีหน่อยเนาะสีมันเนี่ย ข้างล่างเนาะ ลูกข้างล่างมันมันไม่เจอแดดนะ โอลีช่วยเก็บด้วย ฉันก็ตัดกิ่งมาเลยนุ่น มันหนามมันตำหลายตัดกิ่งเลย เนาะเดี๋ยวมานั่งเด็ดเอาจ้ะ แล้วก็ เคอเรนฉันก็ เก็บหลายรอบแล้วเนาะ ฉันก็ตัดเอาเพราะว่า ไม่ไหวพี่น้องพวกมันหน่อยต้องตัด <laughs> ตัดเอามาอย่างงี้เลยเนาะ จ้ะเดี๋ยวมานั่งเก็บเอาดีกว่าวะเนาะยังไม่หมดนะพี่น้องยังเหลืออีกหลายเลย ดกมากปีนี้เนาะดกมากลูกมันก็ไม่ใหญ่นะพี่น้อง จ้ะ คลิปนี้ก็ต้อง คลิปเก็บผลไม้ในสวนก็ต้อง หยุดไว้ตำนี้เนาะจ้ะเนาะ รอ พรุนยุโรป ยังไงล่ะมันสุกแล้วเนาะค่อยมาเจอกันในคลิปเก็บผลไม้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อราสเบอร์รี่ กับสตรอเบอรี่ฉันคงไม่ไปเก็บอีกแล้วจ้ะ เอ่อราสเบอร์รี่ก็ ไม่มีตู้เย็นใส่แล้วพี่น้องตู้เย็นเต็มราสเบอร์รี่ก็ชอบอยู่พี่น้องลูกมันใหญ่สะออนแต่ว่าคงไม่ได้ไปเก็บอีกเลยแหละเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิป
ผลไม้ในสวนไปเหอะ
พรุนยุโรปเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องที่กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ ทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะตอบช้าก็ ขอโทษหลายๆจ้ะ บางทีก็เป็นภูมิแพ้หมดวัน <laughs> ภูมิแพ้แบบจามนะพี่น้องจามหมดวันน่ะแบบจามจนเหนื่อยอ่ะเนาะ แล้วก็ เออบางทีก็ปวดหัวไม่สบายอ่ะจ้ะ บางทีก็งานสวนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพราะว่าเอิม งานสวนมันหนามัน หนานี่นะเนาะต้องทำความสะอาดสวนให้ ดูดีจะหนาร้อนเนาะ แล้วก็ ผักผลไม้มันก็เริ่มมีลูกให้เก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า